อ่ะโอเคเริ่มเลยเนาะ โอเคครับสวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่กับช่อง Moto Ride Fun กันเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เรามาในบรรยากาศที่เรียกว่าบรรยากาศชิลชิลมาก เนื่องจากเราก็ไม่ได้แบบว่ายืนขึ้นด้านบนแล้วเราก็นั่งอยู่กับพื้นนั่งอยู่กับพื้นนะกับพื้นไหมฮะ
ก็อยู่บนเก้าอี้
อ๋อใช่ฮะอยู่กับเก้าอี้ครับสำหรับวันนี้เราก็มีแขกรับเชิญครับเป็นน้อง
มากกว่า ภูมิครับ
นี่ยังต้องถามชื่ออีกเหรอ ครับก็สำหรับวันนี้มันก็เป็นการแบบว่าอยากจะสอบถามว่าการที่เราซื้อ MT15 เนี่ย มาขับขี่วิ่งแก๊ปอะครับคิดว่ามันคุ้มไหมอันเนี้ยอาจจะเป็นแบบเฮดหลักๆที่เราจะมาลองสอบถามกัน โอเคฮะ แล้วซื้อ MT15 มานานหรือยังครับ
2 เดือนครับ
อ๋อ2 เดือนเหรอครับโอ้เป็นไงบ้างหลังจากที่เอาไปแบบเอาไปขี่ที่เอาไปหารายได้กับการวิ่งแก๊ป
ก็รู้สึกแบบประหยัดน้ำมันมากกว่าเดิมอะครับผม
อ่ะ
มากกว่ารถคันเก่า
อ๋อคันเก่าเป็นรุ่นอะไรอะครับ
MSX ครับ
MSX
ใช่ครับ
เฮ้ยมัน125ทำไมมันถึงประหยัดกว่า150อ่ะ
ก็ รถผมอะมันแบบสภาพก็ไม่ไหวแล้วคันเก่า
อ๋อสภาพคือดีมาก perfect เยี่ยมยอดเอาละ
เละครับ <laughs> เลยแบบเครื่องมันก็เลยแปลกๆหน่อยแล้วมันก็กินน้ำมันเยอะขึ้น
อ๋อกินน้ำมันเยอะขึ้น
ใช่ครับ
เยอะแบบมากไหมฮะ
ก็บางทีวันหนึ่งเติม150อะครับ
เติม150นี่หมายถึงว่าขวด M100 ใช่ไหมฮะ
<laughs> ไม่ใช่ครับ
อ๋อหมายถึงว่าเติมน้ำมัน150 บาท
ใช่ครับผม
วิ่งทั้งวัน
ใช่ครับ
แล้วได้เงินกลับมาคืนเท่าไหร่
แค่200 <laughs> ยังไม่คุ้มค่ากินเลย
นี่คุณวิ่งยัง นี่มันยังจ่ายค่าข้าวนี่คุณยังจ่ายค่าข้าวไม่ได้เลยนะครับเนี่ย
<laughs>
แล้วเป็นไงบ้างครับเราจะขี่ MT15 ครับ
มันประหยัดมากกว่าเดิมอีกคือ
อ๋อ
ทุกวันอ่ะผมเติมแค่120 บาท
อ่า
ต่อวัน
120 บาทต่อวัน
อ่า
แล้ววิ่งได้กี่บาทครับ
<coughs>
130
ก็ สอง
120
200 300
125 อ๋อ200 300เหรอฮะ
<laughs> ใช่ครับ
แล้วมีแบบพีคๆเลยไหมแบบวันหนึ่งเนี่ยได้เยอะมากอ่ะ
มีก็มีอยู่ครับผมได้400
โอ้ได้400กว่าบาทวิ่งกี่ชั่วโมงนะเนี่ย400กว่าบาท
ใช่ โอ้แต่9 โมงถึง4 ทุ่มอะครับ
โอ้โหจะว่าไปอาชีพอย่างนี้มันก็แบบคือใครมองอาจจะว่ามันดูง่ายเนาะตามจริงมันง่ายไหมครับสำหรับวิ่งแก๊ปเนี่ย
ก็ไม่ง่ายนะครับช่วงสมัครแรกๆคือแบบรอออเดอร์นาน กว่าจะเด้งแต่ละทีก็นานมากเลย
อืม อืมแล้วแบบเวลาตอนช่วงแบบนี้เจอปัญหาอะไรบ่อยๆแบบเวลาขับแก๊ปบ้างไหม
ก็มีปัญหาเรื่องแบบ ลูกค้าออกมารับช้าบ้าง
อ๋อลูกค้ามารับช้า
แล้วเราจอดรอนาน
เราจอดรอนาน
ใช่ครับ
ลูกค้าจ่ายตังค์ช้า
ใช่ครับ
ลูกค้าเรื่องมาก ร้านค้าเรื่องมากไหมฮะ
ก็มีบ้างครับผม
อ๋อมีบ้างใช่ไหมฮะแต่ไม่เป็นไรเราเข้าใจกัน
ใช่
ใครๆก็แบบเอ้ยบางทีแบบว่าเรารีบยังไงเราขี่ปุ๊บเขาคิดว่ามันไม่น่าถึงเร็วขนาดนี้ไง เพราะว่าเราขี่ Yamaha R15 เอ้ย MT15
MT
อ๋อโอเคอย่างนี้นี่เอง ก็แล้วถ้าอย่างเช่นเป็นแบบว่าคิดว่าถ้าหากเพื่อนๆเนี่ยซื้อ MT15 เนี่ย เอามาวิ่ง Grab เนี่ยคิดว่าจะคุ้มไหมครับ
ผมว่าคุ้มนะครับคือเวลานั่งมันสบายสบายดีครับผม
สบายดีใช่ไหมฮะแล้วเรื่องแบบว่าพวกการสึกหรอของรถเนี้ย
ใช่ครับ อืม
เป็นไงบ้างฮะมันจ่ายแพงไหมแบบพวกเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรเงี้ย
ถ่ายน้ำมันเครื่อง ไม่แพงมากครับประมาณ300-400
โอ
อยู่ประมาณนี้
้ แบบของเกรดดีๆเลย300 400แล้วก็แบบการดูแลรักษาเงี้ยก็ไม่แพงเกินไป
ใช่ครับ ครับผม
ถือว่ามาวิ่งแบบได้กำไรเนาะ
ครับ
ครับแล้วคิดว่าไอ้ตัวเนี้ยมันแบบ อยากจะแนะนำเพื่อนๆไหมว่าถ้าเราจะวิ่ง Grab เราซื้ออย่างนี้มาแล้วมีข้อเสียอะไรอ่ะเอาข้อดีข้อเสียความรู้สึก
ข้อดี คือประหยัดน้ำมันแล้วก็เรื่องนั่ง
ครับตำแหน่งนั่ง
สบายดี
เออ
แล้วก็
ตำแหน่งนั่งสบายดีนี่สูงร้อยเท่าไหร่ล่ะครับ
ผมสูง165ครับผม
สูง165สามารถขี่ MT15 ได้สบาย
ใช่ครับผม
ครับ เรื่อง
แต่ก็มีเขย่งนิดนึง
ขยันนิดนึงแต่ไม่เป็นไรเรามีทักษะเนาะ
ใช่ครับผม
ครับอีกข้อมีไงบ้างฮะข้อดีข้อดี
เรื่อง อ่า วิ่งไปไหนมาไหนเนี่ยมันใช้ความเร็วสูงได้
อ๋อความเร็วสูงได้พอเหมาะ
พอเหมาะ ใช่ครับผม
แล้วเรื่องควบคุมรถอะครับ
โอเคเลยครับ
แล้วข้อเสียครับข้อเสีย
ข้อเสียคือ ตอนออกตัวเนี่ยจะเป็นมันแรงดึงมันสูง
อ๋อแรงดึงมันสูง
ใช่ครับผมมัน อาจจะแบบ อาหารเนี่ยมันขยับเขยื้อนไปมา
อ๋อ โอเคฮะอันนี้ก็คือสิ่งที่เราเจอมาตอนนี้เนาะและมีเรื่องอื่นไหมครับ
เรื่องอื่นตอนนี้ผมเจอคือ
ครับ
สเตอร์กินไวมาก
สเตอร์กินไวมาก ไอ้สเตอร์กินไวเนี่ยมันอาจจะเกิดจากการขับขี่ของเราด้วย
<laughs> ใช่ครับผม
อ๋อปกติเป็นคนขี่แบบไหนอะ
คือแบบก็ไปก็คือไปเลยอะพุ่งเลย
กระโชกโคกห้า อ๋อกระโชกโคกห้าใครปาดหน้าแซง
แต่ <laughs> แต่ว่า
ใครอยู่หน้าไม่ได้
ทางตรงนี้ผมก็ขี่ไม่ค่อยไวหรอกครับอยู่ที่80
อ๋อ80ความเร็วยืนพื้น
ใช่ครับผม
บางทีก็ไม่ได้ยิงบนถนน
<laughs>
โอเคฮะโอเค ก็ ได้เห็นช่างกล้องแล้วดูแบบเหนื่อยมากวิ่ง
อายุกัดเหรอ
เขาเราก็อยู่แบบเขาเรียกว่าอาศัยอยู่กับธรรมชาติใช้ธรรมชาติแบบสื่อสารกับคนถ่าย สุดยอดไปเลย โอเคโอเคก็อันนี้สำหรับเป็นการใช้งานแบบส่วนตัวแล้วคิดว่ากำลังเครื่องเงี้ย มันเหมาะไหมสำหรับวิ่งอย่างเงี้ยมันเกินไปไหมหรือมันแบบกำลังดี
ผมว่ากำลังดีนะครับ
อืม เพราะอะไรฮะเพราะอะไร
เพราะว่ามัน เราก็วิ่งแบบไม่ค่อยได้ไกลมากอยู่แล้ว
อืม
ระยะทางก็พอเหมาะประมาณ 13-14 กิโล
อืม อ๋อ13-14 กิโล
ใช่ครับผม
อืมอืมอืม โอเคถือว่าใช้ได้เลยฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับที่เพื่อนคนไหนคิดว่ากำลังจะมาขับขี่รถแนวแบบส่งอาหารเพราะช่วงเนี้ยอาชีพหายากรายได้แล้วก็ค่อนข้างหายากอันนี้ก็จัดเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่อาจจะสร้างรายได้ให้กับเพื่อนๆได้ครับ โอเคฮะก็ต้องขอขอบคุณน้องภูมินะครับ
ครับผม
ที่ให้โอกาสมาดูคลิปวิดีโอครั้งนี้ เขาเรียกว่ามาร่วมในคลิปวิดีโอครั้งนี้แล้วก็เดี๋ยวเจอกันต่อไปในคลิปครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ
ครับ